ประมวลภาพกิจกรรม ประจำเดือนเมษายน 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ดำเนินโครงการศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ณ บริเวณหน้าศูนย์กู้ชีพกู้ภัยภูเวียง ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนน้ำดื่ม ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในครั้งนี้ด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ดำเนินโครงการอบต.พบประชาชน ประจำปี 2565 โดยจัดกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่พบประชาชน ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง เพื่อรับฟังปัญหา ความต้องการ รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ขออนุญาตประกอบกิจการ รับชำระภาษี ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย ลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด พร้อมประชาสัมพันธ์การรับสมัครเด็กนักเรียนปฐมวัย ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดอบต.เวียงทั้ง 5 ศูนย์ ซึ่งกิจกรรมนี้มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี อบต.เวียง โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุข และอาสาปศุสัตว์ จัดกิจกรรมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งมีกิจกรรมการลงทะเบียนสุนัขและแมวในพื้นที่ตำบลเวียง พร้อมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 5 เมษายน 2565 และยังมีกิจกรรมรณรงค์โรคพิษสุนัขบ้า ตลอดเดือนเมษายน ทั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในเขตตำบลเวียงเป็นอย่างดี ท่านสามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงได้ทางเว็บไซต์ www.wiang.go.th และทาง Facebook Page องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ตำบลเวียง ตำบลแห่งความสุขและความมั่นคงในชีวิต